อันเนี้ยค่ะ เกิดขึ้นที่ดวงตาของเราจะรู้สึกน่ากลัวไหมคะ อันเนี้ยเรียกว่าต้อเนื้อนะคะ ซึ่งต้อเนื้อเนี่ยสามารถเกิดกับเราได้ทุกๆคนเลยนะคะ สาเหตุที่เกิดอะค่ะ คือเจ้าแสง ยู วี ที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองค่ะ กระตุ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เยื่อบุตาขาวที่ดูเสื่อมไปนั่นเองค่ะทำให้เกิดเป็นต้อเนื้อขึ้นค่ะ เมื่อมีต้อเนื้อแล้วก็จะดูเสียบุคลิกภาพไปเลยนะคะสำหรับต้อเนื้อแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เคืองตาตาแดงได้นะคะ ถ้าเป็นนานๆเข้าเนี่ยจะส่งผลเรื่องของสายตาที่เปลี่ยนไปได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเยอะๆคุณหมอก็แนะนำให้ไปหาจักษุแพทย์เพื่อทำการรักษานะคะ อันดับแรกถ้าไม่อยากเป็นก็ให้ใส่แว่นกันแดดเวลาออกเจอแดดนะคะ ใส่แว่นกรองแสง ยู วี เวลาเจอแสงต่างๆนะคะ รวมถึงแสงจากคอมพิวเตอร์แสงจากมือถือด้วยนะคะ อันดับที่สองนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเป็นต้อเนื้อแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถผ่าตัดลอกออกได้นะคะ การลอกออกปัจจุบันนะคะ ก็จะนิยมแปะด้วยตัวเยื่อหุ้มรก หรือว่าเนื้อเยื่อตัวเองลงไปนะคะ เพื่อให้แผลสมานกันดีขึ้นลดโอกาสการเป็นซ้ำค่ะ